ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
อ้าวดวงไม่ดีแต่เช้าเลยมาเจอเองไอ้จอร์จ
มันก็พอกันนั่นแหละทำไมต้องเจอเองแต่เช้าด้วยเนี่ย
อ่ะมาดูสิว่าใครจะสวยกว่ากันมาทำอะไรแถวนี้ล่ะปกติไม่ค่อยเห็นนะทำก็ด้วยมันแปลกมากเลยนะเนี่ยที่จะได้เห็นเดินกับพ่อเธอ
โดนพ่อบังคับครับพ่อพาผมมาเดินเล่น
โดนพ่อบังคับให้มาเดินเล่น
ครับใช่แล้วผมอยู่ห้องอยู่ดีๆแท้ๆแล้วครูโย่งล่ะมาทำอะไร
อ๋อครูก็พาลูกมาเดินเล่นเหมือนกัน
ครูโย่งลูกครูโย่งเหลือแต่แขน
บ้าเข้าใจผิดแล้วนี่คือลูกของครูแบบครบทั้งตัว
เหลือแต่แขน
เฮ้ยโยงเองไม่มีลูกไม่ใช่เหรอแม้แต่เมียก็ยังไม่มีเลยนี่
ลูกทิพย์ไงลูกทิพย์ลูกมโน
โอ้น่าสงสารจริงๆอยากมีลูกทำไมไม่ทำล่ะ
ทำไม่ได้ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
โอ้โหถ้าตอนนี้ไม่บรรลุแล้วตอนไหนจะบรรลุ
ก็ต้องซักเลเวลห้าสิบขึ้นไปแล้วก็มีไอเทมระดับตำนานไปครอบครองสัก สองสาม ชิ้น
อาการหนักมาก
ก็งี้แหละอยากลองรับรู้ประสบการณ์ของการจูงลูกออกมาเดินเล่นบ้าง
ผมไม่ได้อยากมาสักหน่อยครูโย่งอากาศก็ร้อนมลพิษก็เยอะพ่ออยากจะพาผมออกมาอีกเหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อย
โอ้ยลูกพ่อสมัยที่พวกพ่อยังอยู่ป .สี่ เหมือนกันนะเดินไกลกว่านี้อีกต้องเดินไปโรงเรียนวันละหกกิโลกันนะเดินไกลโยง
ใช่ใช่สมัยนั้นทุลักทุเลมากแม้แต่จักรยานก็ยังไม่มี
แต่นั้นมันสมัยก่อนครับสมัยนี้มีรถแล้วจะไปไหนมาไหนก็นั่งรถไปสิประหยัดเวลาด้วย
ถามพูดมีเหตุผล
เอาลูกแล้วแบบนั้นจะเรียกว่ามาเดินเล่นได้ไงเดินสิประสบการณ์ข้างทางสำคัญกว่าเยอะ
จอร์จพูดถูก
ผมเอาเวลาเดินเล่นเนี่ยมาศึกษาหาความรู้เพิ่มไม่ดีกว่าเหรอปกติผมก็อยู่ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของผมอยู่แล้ว
ถามพูดถูก
แต่ประสบการณ์ข้างนอกก็สำคัญนะลูกลูกจะใช้ชีวิตอยู่แต่ในห้องตลอดชีวิตเลยหรือไง
จอร์จพูดถูก
อยู่ข้างนอกมันเสียสุขภาพพ่อไม่เห็นจำเป็นจะต้องออกมาเลย
ถามพูดถูก
โอ้ยถามโลกภายนอกกับงานอดิเรกของลูกก็แบ่งๆกันอย่างละครึ่งไม่ได้หรือไง
จอร์จพูดถูก
ไอโยงเองจะเข้าข้างใครกันแหน
เข้าข้างผู้ชนะ
ครูโย่งครับครูโย่งตัดสินมาเลยดีกว่าว่าใครพูดถูกใครพูดผิด
เออได้ไหนพูดหมูหมึกกุ้งสามครั้งดิ
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกึ้งหมูหมึกกึ้ง
ถามเธอพูดผิดจอร์จชนะ
เย่พ่อชนะทีนี้ลูกต้องเชื่อฟังพ่อนะ
เดี๋ยวก่อนจอร์จใจเย็นๆต่อไปตาเอง
อ่ะเหล่ามาสิ
อ่ะพูดตามนี้นะกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมากล้วยหกหมดอีแนอีแนเคสบอ
ขออีกรอบ
จำไม่ได้แล้วจอร์จแพ้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเกี่ยวกับเรื่องที่ข้ากับลูกคุยกันปะเนี่ยเอาดีๆใครพูดถูกบอกมาเลย
เออมันก็พูดยากนะก็พูดถูกทั้งคู่มีเหตุผลทั้งคู่ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ข้าก็เข้าใจเองนะเว้ยจอร์จแต่ว่าในฐานะที่เคยเป็นเด็กก็เข้าใจทรัมป์เหมือนกัน
อย่ามาทำตัวเป็นกลางเลือกข้างเดี๋ยวนี้
โอ้โหมีบีบบังคับกันด้วย อ่ะลูกพ่อบอกพวกนี้สิลูก
อายาทำนี่ละห้องทดลองของเองข้าเพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรก ใช่แล้วนี่คือห้องส่วนตัวของข้าเว้ยแต่ว่ามีขนาดกว้างเท่ากับบ้านนี่แหละก็ถือซะว่าเป็นบ้านหลังที่สองละกันแต่ว่าบ้านหลังนี้นะมีแต่ข้าที่เข้ามาได้เพราะว่ามันเป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์โอ้โหสุดยอดเลยเวอร์มากว่าแต่อันนี้มันเครื่องอะไรเอ้ยเดี๋ยวก็รู้เมื่อเช้ามีปัญหากับพ่อนิดหน่อยพ่อไม่เข้าใจข้าเลยไม่เข้าใจเรื่องอะไรเหรอไม่เข้าใจว่าชีวิตวัยรุ่นสมัยนี้เขาเป็นยังไงอะไรยังไงกันไงเออาก็จะแต่ว่าสมัยก่อนสมัยก่อนนี่วัยรุ่นแล้วเหรอนี่พวกเราเพิ่งป .สี่ นะเออนั่นแหละเอาเป็นว่าพ่อไม่เข้าใจข้าที่จริงเรื่องแบบนี้ก็พอเข้าใจอยู่นะแม่ข้าเหมือนกันชอบอ้างถึงสมัยก่อนสมัยก่อนใช้ตังค์วันละแค่นี้เองแบบเนี้ยโอ้หัวอกเดียวกันแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่แล้วเองจะทำอะไรล่ะทำพ่อเก่ามีปัญหาข้าจะสร้างพ่อใหม่ขึ้นมา สร้างพ่อใหม่เอทามเองบ้าไปแล้วไม่บ้าหรอกพูดจริงๆข้าจะโคลนนิ่งพ่อขึ้นมาใหม่แล้วข้าก็จะอบรมบ่มนิสัยให้พ่อข้าเป็นอีกแบบหนึ่งจะโคลนนิ่งพ่อเองขึ้นมาแล้วก็สอนพ่อเหรอมันเป็นไปได้เหรอวะการโคลนนิ่งนี่มันก็ต้องมีแนวความคิดเก่าๆตามมาด้วยดิ เป็ดเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาระหว่างที่โคลนนิ่งเนี่ยข้าจะใส่โปรแกรมหัวสมองลงไปข้าจะปรับเปลี่ยนนิสัยแล้วก็แนวคิดของพ่อที่โคลนนิ่งมาใหม่ให้เป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยเอาจริงจริงคนอย่างทำพูดจริงทำจริงไม่ทิ้งประชาชนโปรดเลือกเบอร์ห้าบ้าเฮอเวอร์นิดๆเออจะทำอะไรก็รีบทำเหอะ และนี่ก็คือน่องไก่ที่พ่อกินเหลือไว้มันมี ดี เอ็น เอ ของพ่อข้าอยู่ไปเอามาได้ยังไงพ่อข้านอนหลับระหว่างกินก็เลยเอามาได้หลับไปได้ยังไงเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะทำถ้าเองเอาน่องไก่เนี่ยไปทำมันก็มี ดี เอ็น เอ ของไก่ด้วยไม่ใช่เหรอมันจะกลายเป็นโคลนนิ่งไก่ออกมาหรือเปล่าหรือไม่ก็เป็นการโคลนนิ่งพ่อเองผสมไก่ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะขนาดลูกชิ้นหมูสมัยนี้ยังผสมไก่เลยแต่เองไม่ได้จะโคลนนิ่งพ่อมากินเองจะโคลนนิ่งพ่อมาเลี้ยงไม่ใช่เหรอเอ็นี่ตกลงเราคุยเรื่องอะไรกันแล้วนะ พูดมากเสียเวลาเป็ดนักวิทยาศาสตร์ต้องทำการทดลองถ้ามัวแต่กลัวนั่นกลัวนี่ก็ไม่ได้พัฒนาสักทีเอาละนะวิธีการก็ไม่ยากก็แค่เอาน่องไก่ที่มี ดี เอ็น เอ ของพ่อใส่ในเครื่อง เฮ้ยทามเครื่องมันสั่นๆกระดูกไก่ไปคาในเครื่องเปล่ามันเป็นการทำงานของเครื่อง อยากออกจากที่นี่แล้วว่ะ โหยังกับคนเหล็กทรัมป์ทำไมพ่อเองตัวเล็กจัง
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนกันนะ อ้าวลูกพ่อโตขนาดนี้แล้วเหรอ โอ้โห เด็กสมัยนี้โตไวจริงๆ
ทำหรือว่าเป็นอย่างที่ข้าบอก ดี เอ็น เอ ไก่กับ ดี เอ็น เอ พ่อเองมาผสมกันกลายเป็นพ่อตัวเท่าไก่ว้าวพ่อใหม่ตัวเท่าไก่
พ่อใหม่เหรอ พูดอะไรของลูกน่ะ
อ๋อไม่ใช่พ่อใหม่พ่อคนเดิมสวัสดีครับพ่อ
เอ๊ะ สวัสดีครับลูก
เฮ้ยถามหมายความว่ายังไงที่ว่าไม่ใช่พ่อใหม่ลุงจอยโคลนนิ่งนี่แกไม่รู้ตัวหรอว่าแกเป็นตัวโคลนนิ่งไม่รู้ตัวหรอกเป็ดเขาก็นึกว่าเขาเป็นตัวจริงมาตั้งแต่แรกก็เหมือนอย่างถ้าข้าจะบอกว่าเป็ดจริงๆแล้วเองน่ะไม่ใช่ตัวจริงนะเองเป็นตัวโคลนนิ่ง บ้าแล้วข้าเป็นตัวจริงไอ้ทรัมป์ทำไมเองมั่นใจขนาดนั้นก็เพราะว่าข้ามีความทรงจำตั้งแต่เด็กมาจนตอนนี้เลยดินั่นมันเป็นความทรงจำของตัวจริงเองก็ได้รับมาด้วยฮะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยล้อเล่นเนี่ยเป็ดข้าก็แค่จะบอกว่าตัวโคลนนิ่งก็จะมีความทรงจำแบบนี้แหละไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นตัวปลอม อ้าวใจหายหมด เห็นว่าปรับเปลี่ยนความทรงจำของ จะเรียกลุงจอร์จคนนี้ว่าอะไรล่ะก็เรียกลุงจอร์จเหมือนเดิมนั่นแหละ
เป็ดบนอะไรของเป็ดน่ะอ่ะลูกพ่อทำการทดลองวิทยาศาสตร์ของลูกเสร็จหรือยังเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกินปลาซะนะแล้วก็จะได้มาทำการทดลองต่อราตรีนี้อีกยาวนานลูกลูกทำถึงเช้าได้เลย
ได้เลยพอจัดไปงานวิทยาศาสตร์ต้องมาก่อน
แล้วเรื่องราวของโลกข้างนอกค่อยตามมาทีหลัง
ใช่แล้วพ่อพูดได้ถูกต้อง โหนี่แหละทามที่ว่าเองดัดแปลงสมองพ่อเองอะดูไม่เหมือนลุงจอร์จคนเดิมเลย
ลุงจอร์จคนเดิมหมายความว่าไงล่ะเป็ดลุงก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อเออครับลุงจอร์จเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว
โหเป็ดเจอพอดีเลยลุงมีเรื่องอยากจะถามหน่อย
เฮ้ยอันนี้ลุงจอร์จตัวจริงครับลุงจอร์จมีอะไรเหรอ
ตั้งแต่เมื่อวานน่ะทรัมป์ไม่ออกมาจากห้องทดลองเลยลุงจะเข้าไปหาก็ไม่ได้เพราะว่าทรัมป์ห้าม
ฮะไม่ได้ออกมาจากห้องทดลองตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอครับ
ใช่แล้วลุงเตรียมข้าวไว้รอตั้งนานก็ไม่ออกมากินลุงเป็นห่วงมากแต่เข้าไปในห้องนั้นไม่ได้ก็เลยแอบฟังเหมือนกับทรัมป์คุยกับใครอยู่สักคนนะเมื่อวานเป็ดก็เข้าไปในนั้นใช่ไหมล่ะรู้อะไรบ้างหรือเปล่า
เฮ้ยทรัมป์บอกไว้ว่าห้ามบอกลุงจอร์จถึงเรื่องโคลนนิ่งถ้าเกิดว่าลุงจอร์จรู้ว่าทรัมป์โคลนนิ่งพ่อใหม่ขึ้นมาลุงจอร์จจะว่าไงเนี่ย โอ้ยจะโกหกก็ไม่ดีจะผิดสัญญาที่บอกไว้กับเพื่อนก็ไม่ดีอีกเหมือนกันสถานะในตอนนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเอาแบบไหนดีหรือถ้าจะโกหกเพื่อให้ลุงจอร์จสบายใจก็จะกลายเป็นว่าเราเป็นคนโกหกอีกโอ้โหทางไหนก็มีแต่เลวร้ายเออดูทำก็ไม่น่าเป็นไรนะครับก็ดูปกติแข็งแรงดีลุงจอร์จไม่น่าเป็นห่วงหรอก
จะไม่เป็นห่วงได้ยังไงล่ะเป็ดทรัมป์น่ะไม่ค่อยชอบกินอาหารครบห้าหมู่ไม่ออกกำลังกายไม่เดินเล่นไม่อะไรเลยวันๆก็คลุกตัวอยู่ในห้องทดลองอย่างเดียวลุงน่ะอยากจะให้ลูกออกมาอย่างอื่นบ้าง
ลุงจอร์จนี่ถ้าจะเป็นห่วงทามมากเลยนะ
ก็ที่สุดน่ะทรัมป์เป็นคนที่ไม่ชอบดูแลตัวเองลุงก็เลยช่วยดูแลก็เลยมาเป็นห่วงอยู่นี่ไงไม่ยอมออกมากินข้าวเลย
โอ้โหลุงจอร์จก็ดีถึงขนาดนี้ไอ้ทามมันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า พ่อใหม่ของไอ้ทรัมป์ก็ไปเป็นในแนววิทยาศาสตร์ทรัมป์ก็วิทยาศาสตร์อีกคราวนี้พากันจมลงไปใหญ่เลย สงสารลุงจอร์จเฮ้ยทรัมป์ข้าขอโทษนะเว้ยจะโกรธข้าก็ไม่เป็นไรหรอกแต่นี่ก็ข้าทำเพื่อเองลุงจอร์จครับความจริงแล้วทรัมป์น่ะมันเอ่อมันโคลนนิ่งเพื่อนใหม่ขึ้นมาเป็นแนววิทยาศาสตร์เหมือนกันแล้วก็พากันคลุกตัวอยู่ในนั้นนั่นแหละ
ฮะโคลนนิ่งเพื่อนใหม่ขึ้นมา
ประมาณนั้นแหละลุงจอร์จหน้าก็คล้ายๆลุงจอร์จผมก็เลยเป็นห่วงว่าต่อไปมันคงจะไม่ได้ออกมาจากนั้นแล้วล่ะถ้าเกิดว่ายังทำงานวิทยาศาสตร์อะไรกันไม่เสร็จนะ
โคลนนิ่งเพื่อนใหม่หน้าคล้ายเราเหรอ